อยากตีมวยใช่ไหม
อืมเขาจะได้ตีมวยอยู่ล่าสุดนี่
ผมมีคู่ซ้อมให้วันนี้
ผู้ใด
นี่ครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เคยเป็นนักมวยใช่ไหม
ใช่ครับ
พอได้ไหมตอนนี้
ได้
คือผมผมต้องการพี่ผมต้องการอ่ะคือสักยกได้ไหมแบบเอายกเดียวพอไม่ต้องเยอะหรอก
ได้ได้
พอไหม พอไหม
ยกเดียวพอมา
ไอ้แก๊ปล็อกล็อก
เอ้ย เอ้ย
ดูเรื่องนี้เลย นี่แค่สะบัด มาดิครับ มาดิ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะอยู่ไหน
ไอ้แก๊ปไอ้แก๊ปไอ้แก๊ป
แก๊ปไอ้พี่แก๊ปก่อนเลยพี่แก๊ปก่อนยกแรกพี่แก๊ปก่อน
ไอ้แก๊ปก่อนแก๊ป
ยกแรกให้พี่แก๊ปก่อนเลย
เจ้าก่อนเจ้าก่อน
พี่จะเป็นตัวทำไม เอาละฮะวันนี้มาพบกับนักมวยคู่เอกประจำรายการ เนเงิน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพบกับหอบดูกลูกมาตุลี สัดส่วนในไฟนี้น้ำหนักไม่ได้ชั่งนะ โอ้โห นักมวยฝั่งแดงน่าจะใจเลือดร้อนใจร้อนเหลือเกิน น้ำหนักในไฟนี้กรรมการบอกไม่ได้ชั่งนะครับผมกาเอาเลยนะฮะ ฝั่งแดงแพ้คะแนนเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่เหลือแพ้น็อกหมดเลยนะฮะ ถ้าไหว้มวยก็จำมาจากโทรทัศน์นะครับผม ไฟล่าสุดเนเงินชนะน็อกคู่ต่อสู้ ไฟล่าสุดของหอบดูกลูกมาตุลีแพ้ฟาวเพราะกัดหูผู้ต่อสู้ การไหว้มวยของเขาลีลาของเขาในวันนี้ สุดยอดจริงๆ